เรามาตามข่าวสารของแฮร์รี่แม็กไกวร์กันหน่อยนะครับ มีรายงานล่าสุดบอกว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับเล็งจะยืมตัวแม็กไกวร์ไปใช้งานครับก่อนที่จะซื้อขาดต้องดูฟอร์มก่อนนะครับแต่เผอิญว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์ไม่อยากย้ายออกจากแมนยูครับอันนี้เป็นรายงานข่าวจาก The Telegraph นะครับสื่อของอังกฤษบอกว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดขุนค้อนกำลังพิจารณายื่นข้อเสนอขอยืมตัวก่อนที่จะซื้อขาดแฮร์รี่แม็กไกวร์แต่ดันเจออุปสรรคครับเพราะว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยยังมีความสุขที่โอลด์แทรฟฟอร์ดไม่อยากย้ายออกจากแมนยูนะครับแล้วเวสต์แฮมเนี่ยเพิ่งปิดดีลขายดีแคนไรท์นะไปด้วยค่าตัวสถิติใหม่105ล้านปอนด์และเตรียมใช้เงินเนี้ยมาหมุนเวียนเสริมทัพให้กับเดวิสมอยครับโลยูโรปาลีกซึ่งแฮร์รี่แม็กไกวร์คือเป้าหมายคนสำคัญนะแม้ว่าฤดูกาลก่อนโดนลดบทบาทลงไปแต่รายงานบอกว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์ในวัย30ปียังมีความสุขดีกับแมนยูและเขาเนี่ยเชื่อมั่นว่าสามารถสอดแทรกยึดตำแหน่งตัวจริงในทีมของเอริกเทนฮากได้ด้วยแต่ว่ายังไงก็ตามครับเวสต์แฮมเตรียมยื่นข้อเสนอทดสอบความจงรักภักดีของแฮร์รี่แม็กไกวร์ด้วยการยื่นข้อเสนอหวังยืมตัวมาใช้งานก่อน1ซีซั่นก่อนจะซื้อขาดในซัมเมอร์หน้านะครับแม็กไกวร์เหลือสัญญากับแมนยูถึงปี 2025 มีออปชั่นขยายเพิ่มอีก1ปีนะครับและก่อนหน้านี้มีรายงานว่าแมนยูเนี่ยพร้อมปล่อยเขาแบบถาวรเลยในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้โดยที่ตั้งราคาไว้50ล้านปอนด์นะครับฤดูกาลก่อนเราต้องบอกว่าแม็กไกวร์มีสถิติลงตัวจริงให้แมนยูแล้วไม่แพ้11นัดติดนะครับแต่เขาก็ก่อความผิดพลาดมีส่วนทำให้ทีมแพ้เซบีย่าตกรอบยูโรปาลีกพร้อมหยุดสถิติส่วนตัวนี้ด้วย แม็กไกวร์เนี่ยยังคงได้รับโอกาสจากแกเรตเซาเกตนะครับขณะเดียวกันเซาเกตเองออกโรงแสดงความกังวลพร้อมเตือนแม็กไกวร์ว่าเตรียมเจอการแข่งขันแย่งตำแหน่งที่หนักก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์ยูโร 2024 ได้เลยนะครับโอ้โห ต้องมาตามว่าอนาคตของกัปตันแฮร์รี่จะเป็นยังไงต่อไปครับไม่ใช่แฮร์รี่เคนนะครับแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับ เวสต์แฮมอยากจะยืมใช้งานก่อนนะครับแล้วมาดูกันว่าฟอร์มเป็นไงแล้วค่อยซื้อขาดแต่ว่าแม็กไกวร์อยากอยู่กับแมนยูต่อไปครับเพื่อลุ้นตำแหน่งตัวจริงจัดไปฮะวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม